วันนี้ผมขอฝากอะไรถึงหน่วยงานราชการแถวบ้านผมหน่อยเขามีให้ไปขอไม้ไผ่มาทำสะพานได้แม่ผมก็ไปขอเขาบอกว่าเห็นเขาขอก็ขอกันมั่งมึงมารู้หรือเปล่าว่าบ้านกูท่วมหรือเปล่าบ้านกูท่วมนี่จะนอนแอร์ฟาเรียมอยู่แล้วไม่เอาแล้วไม่เป็นไร กูผิดเองที่เลือกพวกมึงมา วันนี้ผมขอฝากอะไรถึงหน่วยงานราชการแถวบ้านผมหน่อย แม่ผมไปขอเขามี ให้ไปขอไม้ไผ่มาทำสะพานได้ แม่ผมก็ไปขอ แม่ผมไปขอปุ๊บ ทางนู้นมีผู้หญิงรับเรื่องอยู่คนนึงเขาพูดจาแบบบางทีแม่ว่าพูดจาไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ส่วนบ้านผมไม่ค่อยไปขออะไรอยู่แล้วเห็นเขาบอกว่าเปิดให้ไปขอไม้ได้เขาบอกว่า มาเห็นเขาขอก็ขอกันมั่งมึงมารู้หรือเปล่าว่าบ้านกูท่วมหรือเปล่าบ้านกูท่วมนี่จะนอนแอร์ฟาเรียมอยู่แล้วไม่ใช่มึงนั่งแต่ในห้องแอร์แล้วก็มาถามเขาทำมาเตะเลยเวลาเลือกตั้งแม่งมาไหว้พวกกูเลยให้ให้ไม้ไผ่มากี่ลำรู้ป่ะเก้าลำ นี่มึงคิดดูนะแล้วกูจะมาให้กูเดินขาเดียวแม่นุ่นยันนู่นนุ่นนะดาวถ่ายไปที่ในบ้านเราเนี่ยทำความสะพานเท่าไหร่ ขายของอะไรก็ยากเลยเหมือนขอเสียงพวกกูเลย นี่อ้าวให้ไม้ไผ่มาเก้าลำมึงว่าพอไหมหันมาเลย เวลาไปเนี่ยบ้านบ้านคนใหญ่คนโตนะบ้านคนที่ให้เสียงให้คะแนนเสียงมึงเยอะๆนะสมมติหัวคะแนนมึงนะ มึงให้ทีละห้าสิบลำ บ้านกูเนี่ยมึงให้เก้าลำ ไม่เอาแล้วไม่เป็นไร กูผิดเองที่เลือกพวกมึงมา แม่ผมไปขอแล้วเขาบอกว่าบ้านผมเนี่ยน้ำไม่ท่วม เห็นเขาขอก็มาขอกันมั่ง ถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยก็เหมือนเขายังไม่มาสำรวจถูกป่ะพี่ทั้งที่บ้านผมน้ำท่วมจริงๆ
ท่วมก่อนใครเลย
ท่วมก่อนใครเลย
เพราะว่าบ้านเราติดแม่น้ำไง
แต่แต่ผมไปขอปุ๊บแม่ผมไปขอเขาพูดอย่างนี้เลยว่า เห็นคนอื่นเขามาขอก็ขอกันมั่งผมอยากได้ความเท่าเทียมอะพี่ ได้ความเท่าเทียมคือ คุณเวลาไปขออย่างเงี้ย บางทีบ้านผมคือความคิดผมนะ บ้านคนใหญ่คนโตใช่ไหมพี่ เขาก็จะแบบ ให้มาไว้อะคือแบบไม่แบบถ้าบ้านตาสีตาสายอย่างพวกผมนะ มันก็ได้แค่นิดๆหน่อยๆพี่เข้าใจปะจริงๆเขาลงกันไว้สามเขาว่าที่ลงไว้ให้สามสิบลำต่อบ้านครับแล้วบ้านผมท่วมจริงจังที่เห็นบ้านล่ะที่ดูในนู้นน่ะดูในนู้นน่ะนี่คือในบ้านผมข้าวของผม เก้าลำมันยังวางข้าวของผมไม่ได้เลยผมก็ปล่อยลอยน้ำไปมั่งที่ผมถ่ายรูปให้ดูอะ ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาอะไรนะครับ ไม่ได้เข้ามาคือแค่เข้ามาตรวจสอบว่าเหมือนมาตรวจสอบตรวจสอบใหม่อะว่าบ้านน้ำท่วมไหมแต่ตอนนี้เมื่อกี้เองแต่ตอนนี้น้ำมันลงไปแล้วพี่เราจะไปเอาอะไรอะถูกปะผมอยากให้แบบว่า
เมื่อกี้เองเมื่อกี้เอง อะไร
ผมก็เหมือนก็บอกเสียงของชาวบ้านมาพี่ ให้ข้างหน้ามันเท่าเทียมกันหน่อย ไม่ใช่ว่าบ้านคนใหญ่คนโตรีบไปเลย ส่งลูกน้องไปช่วย ถูกป่ะพี่ ส่งลูกน้องไปช่วย แต่บ้านตาสีตาสาเนี่ย ไม่มีไม่มีหรอก ไม่มีที่จะ มาช่วยเขาหรอก คนเราไม่ต้องการอะไรมากพี่ ขอให้เขามาใส่ใจประชาชนเท่านั้นแหละครับ
ไอ้คนดีมันก็มี
ก็ คนดีก็มีพี่ ก็เลือกกันเอา คิดกันเอาครับ ว่าจะว่าจะ เอายังไง เอาคือผมใจผมนะ เลือกคนที่เขามาดูแลประชาชนนี่ว่าครับ ที่เข้าถึงประชาชนนะครับ แค่นั้นแหละครับ ผมไม่ได้ต้องขออะไรมากครับพี่ อยากได้แค่นี้แหละครับ แค่มาถามสาทุกทุกดิบประชาชน ถึงบ้านมันจะท่วมก็ไม่เป็นไรครับพี่ เพราะว่าเรารับได้ บ้านจะอยู่ริมน้ำแค่เข้ามาถามสาทุกสุขดิบประชาชนว่า เอ้ย มึงต้องการอะไรไหม ไม่ใช่ว่าต้องให้ประชาชนเดินเข้าไปหาหน่วยงาน ถูกป่ะพี่
แล้วก็พูดไม่ดี
แล้วก็พูดไปดีใส่เขา ทั้งหมดอะทั่วรวมอะพี่ ทุกที่อะครับ ถูกป่ะพี่